สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โยกติ้ง Channel นะครับ กับผมโยกติ้ง วันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกม เอฟ เอฟ โอ นะครับ หรือว่า Fantasy Frontier Online นะครับผม ซึ่งความจริงผมเล่นกับเพื่อนผมไปเวลสูงแล้ว แต่ว่ามีมีหลายคนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ quest เขียวเงี้ย ผมก็เลยจะทำมาเป็นคลิปไล่ quest เขียวแต่ละเมืองให้ดูครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกผมขอเริ่มด้วยคลิปด้วย quest นี้ครับผม Cabbage นะครับผม จะอยู่ตรงนี้ของแผนที่นะครับผม ตัวนี้ ก็คือตรงนี้คือเราจะเก็บมันนี่มาปั๊บ ให้เราดูที่ช่อง item ครับผม เราจะได้ตัวนี้มาครับผม ก็คือเป็นของที่ Mini Jumping Rabbit ชอบมาก ให้เราเอาไปล่อมันมา สถานที่ที่มันอยู่นะครับผม มันไม่ใช่ตัว มันจะเป็นตัวอย่างนี้ครับผม จะตัวเล็กครับ จุดที่มันอยู่นะครับ ให้ทุกคนค่อยๆเดินไล่ขวาไปเรื่อยๆครับ เนี่ย เอ้ย ไล่ซ้าย ไล่ขวาของ map ครับผม แต่ทางซ้ายของเรา เลาะไปเรื่อยๆครับผม มันจะอยู่ ตรงแถวๆนี้ครับผม นี่ครับ เลาะไปเรื่อยๆ ผ่านคนไม้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นั่น เจอแล้วนะครับผม มันจะเป็น unit เล็กๆซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ของแผนที่ เดินเลาะซ้ายมาอย่างก็ไม่หลงครับ พอเมื่อเจอแล้วคลิกที่ตัวมันครับ กดคลิกขวาที่ item เสร็จปุ๊บมันจะเดินตามเรามาครับผม มีระยะเวลาจำกัดคือ สามนาที เราต้องรีบเอาตัวนี้ไปส่งครับผม ขากลับผมขอบินเลยนะ โดยการบินกลับไปที่เมืองครับผม เมื่อกลับไปที่เมืองแล้ว ถามว่าส่ง quest ที่ไหน ส่งที่นี่ครับผม เลยเลยเลยแหลกแหลก นี่ครับผม จะมี The Little Girl นะครับ อยู่ที่สวนหน้าเมืองครับผม ให้เข้าไปคุยกับเธอ เขาบอกว่าเขาอยากได้สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักครับผม เราก็จะนำตัวนี้ไปให้ปั๊บ เขาจะดีใจครับผม เอา นี่ครับผม แล้วตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาเธอนะ ก็คือ ก็อยู่อย่างมีความสุข เราจะได้รับ title เป็น Friend Small Animal แล้วก็ได้รับความสำเร็จ Pet Mori Daily นะครับผม โอเคครับ part ที่หนึ่งก็ขอจบลงที่ quest นี้ quest เดียวก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย